สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการประชาสัมพันธ์นะครับ ในเบื้องต้นผมจะพูดถึงความหมายของการประชาสัมพันธ์ การประชาสัมพันธ์เป็นการติดต่อสื่อสารจากองค์กรไปสู่สาธารณชนนะครับที่เกี่ยวข้อง รวมถึงการรับฟังความคิดเห็น และประชามติจากสาธารณชนที่มีองค์กรนะครับ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ ภาพลักษณ์ ความรู้ และแก้ไขข้อผิดพลาดในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะ โดยลักษณะของการประชาสัมพันธ์มีด้วยกันอยู่ 5 หลักการนะครับ 1. การประชาสัมพันธ์เป็นการสื่อสารสองทางนะครับ เป็นการสื่อสารจากผู้ส่งสารไปยังผู้รับสาร ซึ่งเกี่ยวกับข่าวสารขององค์กรที่ต้องการจะสื่อสารไปยังสาธารณชนรับทราบนะและเข้าใจ และยังเป็นการสื่อสารย้อนกลับจากผู้รับคือสาธารณชนไปยังองค์กรที่เกี่ยวกับความเห็นที่มีต่อองค์กรนั้นด้วย 2. การประชาสัมพันธ์อาจมีกลุ่มเป้าหมายหลายกลุ่ม ยกตัวอย่างเช่น พนักงาน ลูกค้า ผู้ถือหุ้น ชุมชน รัฐบาล หรือหน่วยงานต่างๆ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของผู้ประชาสัมพันธ์ไปยังกลุ่มเป้าหมาย ว่าจะประชาสัมพันธ์ไปมุ่งไปยังกลุ่มเป้าหมายใด 3. การประชาสัมพันธ์เป็นการสื่อสารโน้มน้าวใจ ทั้งการประชาสัมพันธ์ต้องตั้งอยู่บนหลักความเป็นจริง เพื่อให้เกิดความเชื่อถือและปฏิบัติตามด้วยความสมัครใจ 4. การประชาสัมพันธ์ต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ โดยคาดหวังผลต่อเนื่องในระยะยาวเพื่อให้เกิดความศรัทธาต่อองค์กร เพื่อให้องค์กรสามารถดำเนินกิจการได้ในระยะยาว 5. การประชาสัมพันธ์ต้องดำเนินงานเป็นระบบ โดยต้องมีการวางแผนควบคุม ประเมินผลของการประชาสัมพันธ์นั้น เพื่อให้มั่นใจว่าการดำเนินการประชาสัมพันธ์นั้นเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และบทบาทของการประชาสัมพันธ์นะครับ มีดังต่อไปนี้คือ 1. ประกาศแจ้งให้เกิดการรับรู้ 2. ให้ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้ความเข้าใจในรายละเอียด และมีความรู้ที่ถูกต้อง 3. จูงใจให้เกิดทัศนคติที่ดี เกิดการคล้อยตามหรือเปลี่ยนพฤติกรรม 4. สร้างการยอมรับในสังคมนะ 5. สร้างความคาดหวัง 6. เพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับองค์กร 7. ให้การศึกษา 8. สร้างภาพพจน์ที่ดีให้องค์กร 9. เปลี่ยนทัศนคติ 10. สร้างสัมพันธภาพที่ดีกับกลุ่มต่างๆ เพื่อให้เกิดความร่วมมือและการสนับสนุน และในปัจจุบันการประชาสัมพันธ์ไม่ใช่มีแต่การพูดบนเวที หรือณสถานที่ใดสถานที่หนึ่งเพียงอย่างเดียวนะครับแต่ปัจจุบันยังมีรูปแบบต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นการประชาสัมพันธ์ผ่านแผ่นพับ เพื่อเป็นการให้ความรู้หรือผ่านทางหนังสือพิมพ์ ซึ่งในยุคปัจจุบันได้มีสื่ออิเล็กทรอนิกส์มาทำให้รูปแบบการประชาสัมพันธ์นะ มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือ Twitter นะ การใช้สื่อดังกล่าว ซึ่งการใช้สื่อดังกล่าวเป็นประโยชน์อย่างมากต่อการกระจายข่าวสารในช่วงเวลาปัจจุบันนะครับที่เกิดการแพร่กระจายของเชื้อโควิดนะครับเพราะว่าการใช้สื่อดังกล่าว จะทำให้ ข้อมูลข่าวสารนะ รวดเร็วต่อการประชาสัมพันธ์นะครับเพราะว่ากลุ่มประชาชนส่วนมากในประเทศเราจะใช้สื่อดังกล่าวนะครับ แล้วประโยชน์ ในการใช้สื่อก็ไม่ว่าจะเป็นการให้ความรู้ ในการป้องกันในการแพร่เชื้อครับของโควิดไม่ว่าจะเป็นการ เว้นระยะห่างเพื่อการลดเชื้อนะครับ ผมว่าในภายภาคหน้าอาจมีการประชาสัมพันธ์รูปแบบใหม่ๆอีกหลายอย่างแน่นอนนะ ผมขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ